สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำอุปกรณ์สารพัดประโยชน์ครับจากขวดพลาสติกเหลือใช้ครับจากปากขวดครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ห้อยตะกร้าสบู่ยาสีฟันนะครับ ที่ห้อยตะหลิวทัพพีนะครับ หรือว่าตัวล็อกท่อนะครับ ก็วิธีการทำไม่ยากครับง่ายๆครับนำขวดพลาสติกเหลือใช้ครับ มาตัดครับ ตัดเอาเฉพาะปากขวดนะครับ เราจะใช้เฉพาะปากขวดนำมาตัดครับ ให้ได้รูปทรงรูปร่างตามคลิปวิดีโอครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดเกลียวฝาขวดออกครับ เราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้เฉพาะปากขวดนะครับ เราจะใช้เฉพาะพลาสติกที่เป็นปากขวด ส่วนเกลียวฝาขวด เราก็ตัดออกเลยครับ จากนั้นครับให้เพื่อนๆใช้กรรไกรหรืออะไรก็ได้ครับ ตามที่เพื่อนๆสะดวกครับ ตัดแบ่งครึ่งกึ่งกลางครับ ตามคลิปวิดีโอแบบนี้ครับ เมื่อเราตัดแบ่งครึ่งเสร็จแล้วเราก็ใช้คีมนะครับ ใช้คีมบีบดัดครับ ดัดฝั่งขวาครับผมแล้วก็มาดัดฝั่งซ้ายต่อครับ ดัดทั้งสองด้านแบบนี้เราจะทำเป็นตัวล็อกนะครับทำเป็นตัวล็อกตัวยึดครับ นี่ครับ ใช้คีมครับ ดัด ดัดออกมาเป็นรูปรูปทรงตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ส่วนอันนี้เราก็จะทำเป็นที่ห้อยนะครับทำเป็นตัวเกี่ยวตัวเกาะเอาไว้ห้อยของนะครับ นี่ครับ ดัดฝั่งเดียวครับ อันนี้ตามคลิปวิดีโอ จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรครับ ตัดตกแต่งให้เรียบเนียนครับผม ให้เรียบเนียนให้สวยงามครับผม นี่ครับ จะได้ดูน่าใช้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใช้หัวแรงครับ เจาะรูครับ เจาะรูเพื่อไว้ตอกตะปูหรือขันน็อตสกรูนะครับ เวลาเราใช้ยึดติดกับไม้กับฝาผนังปูนนะครับ จะใช้หัวแรงก็ได้หรือว่าตะปูลนไฟก็ได้หรือใช้อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกครับ เวลาติดตั้งนะครับ เราจะใช้สว่านขันน็อตสกรูหรือว่าใช้ตะปูตอกก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผนังไม้ครับ แต่ถ้าเป็นผนังปูนเราก็ต้องใช้ดอกสว่านเจาะปูนเจาะนะครับ แล้วก็ตีพุกเข้าไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไว้ล็อกท่อครับผม ประโยชน์จากปากขวดก็ยังทำได้อีกหลายอย่างนะครับ อันนี้ผมก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปดัดแปลงปรับใช้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ